สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังครับผม สวัสดีกันนะเสาร์พี่น้องวันนี้ วันนี้ได้พัก ไม่ได้กรีดยางพี่น้องก็เลยมาการน้ำไก่จ้ะหน่อย ออกกำลังกายเบาๆเลยพี่น้องมือละเบาๆมือละน้อยมือละน้อย บ่ได้เฮ็ดหนักดอกพี่น้อง มีคอมเมนต์มันมาถามว่าเลี้ยงไก่พม่า ให้มันแข็งไก่มันพร้อมสิออก ลักษณะให้เบิ่งจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็บ่ได้มีเคล็ดลับมีหยังดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ที่เฮาสังเกตเอา ให้หนึ่งให้น้ำหนักมันลงขาเด้อพี่น้องเด้อเป็นพม่าเด้อ แม่นพี่น้องมีที่ก็บอกแนะนำกันไปคนที่ สิเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นเคล็ดลับ มันก็บ่แม่นเคล็ดลับดอกพี่น้องเขาเห็นกันทุกคนเป็นพม่าพยายามจับ โหนมมึงสิพี่น้อง จับโหนมมึง ถ้าไก่ตัวใด กล้ามขาใหญ่ๆนี่น้ำหนักลงขาเนี่ยแปลว่าไก่ตัวนั้นพร้อมสิออกพี่น้องไก่ตัวนั้นสิเป็น ไก่กำลังขาดี ไก่ตัวใดจับเบิ่ง น้ำหนักบ่ในลงขาแหงลงขาเนี่ยแปลว่า บ่ค่อยมีกำลังขาดอกพี่น้องไก่ตัวนั้นสิบินบ่ค่อยดีดอกหนึ่งแล้วก็ การออกอาวุธมันก็สิบ่หนักหน่วงพี่น้อง ไก่ตัวใดจับเบิ่ง หนักไปทางขา โยกไว้สิเฮาโยกโยกโยกสิมันได้หนัก หนักไปทางขาหนักตึงตึง แต่ว่าไก่ตัวนั้นพร้อมพี่น้องไก่ตัวนั้นออกได้ถ้าสมบูรณ์นะ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่จับเบิ่งน้ำหนักลงขาเนี่ยนี่ หนักตึงๆสิเนี่ยแปลว่าไก่ตัวนั้น สิเป็นไก่แบบ เบอร์แข็งแล้วก็ การออกกระลุม อาวุธมันสิหนักหน่วงพี่น้องสิเฮ็ดให้ไก่เฮาออกเต็มที่ มันสิพร้อมไก่แบบนี้มันสิเฮ็ดแบบกำลังขาดีตัว มันก็แล้วแต่แต่ละสูตรแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แนะนำให้จับเบิ่ง จับเบิ่งเบ้าแวงแวงนี่กำลังขาเนี่ยมันบ่ลงขาเนี่ย บ่แนะนำให้ออกดอกพี่น้องบ่แม่นหยัง ถ้าเราออกก็กำลังขาบ่ดีนั่นกำลังขาบ่ค่อยมีกำลังขา สองการออกอาวุธก็บ่เต็มที่ ตัวใดจับแล้ว เฮาโยกจังซี่ มันหนักไปนะขาเนี่ยนี่นี่ มันหนักอยู่ช่วงนี้นี่พี่น้องนี่กล้ามขาเนี่ยจับหนักตึงตึงนี่เรียกว่าไก่นั่นล่ะ มันเฮ็ดให้ การออกอาวุธรุนแรง ออกแห้ง ออกเต็มที่ไก่แบบนั้นมันสิเฮ็ดให้ ตัว ไก่แบบจับเบ้าแวงแวงแวงนี่จับอยู่จังซี่ขาเบิ่งนี่บ่มีหยังนี่ บ่แนะนำดอกพี่น้อง อย่าออก ไก่พวกกล้ามขาใหญ่ๆสิพวกนี้มันสิไก่พวก ไก่แข็งแรงไก่สมบูรณ์ ถ้าเฮาจับเฮาต้องเบิ่งนำว่า ไก่เฮา สมส่วนบ่กำลังขาดีเฮาจับเบิ่งโยกเบิ่งสิ จับโยกโยกเบิ่งสิก็ได้พี่น้อง บ่เชื่อก็ ไปเวลาเปรียบไก่ไปจับเบิ่งไก่ผู้ต่อสู้โลดหรือว่าบ่แม่นผู้ต่อสู้หรือว่า เฮาสิเปรียบนำเพิ่นน่ะ ไก่ที่เขาพร้อมไปจับเบิ่งเลยพี่น้อง จับแล้วก็โยกโยกเบิ่ง ไก่ตัวแดงพร้อมมันสิหนักเด้พี่น้องมันสิหนักส่วงขา จับเบิ่งมันสิหนัก ตึงตึงในขาเลย ไปจับเบิ่ง บี้เนี่ยเบ้าแว้งแว้งแว้ง ไปกับบ่มีแห้งพี่น้องมีแห้งกะ เบื่อแข้งกะ บ่ปานใดดอกแต่พวกกามขาใหญ่ๆมันลงขาน้ำหนักมันลงขานี่ไปเฮ็ดไก่ มันสิเฮ็ดให้ไก่พวกนี้ ออกอาวุธดีแล้วก็ไปแห้งบินแห้งตรงสิ ไก่บางตัวแม่นๆคมๆนี่ สามลำเท่านั้นพี่น้อง บินหลด เด้อพี่น้องเด้อมือใหม่มือเก่าเฮา เบิ่งกันไปพี่น้องแนะนำกันไป คนที่รู้คนรู้แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องคนบ่ทันรู้ก็ กามขาให้มันใหญ่เด้อพี่น้องให้กามขาใหญ่ๆไก่ ให้กามขาน้อยๆบ่แนะนำให้เอาออกดอก มันแม่นหยังดอกพี่น้องเคยออกไปแล้ว มันไปเตะเขาได้ไปถีบเอา มันบ่มีแห้ง เตะได้อยู่ก็บ่มีแห้งก็เซาส่ำนั้นล่ะ ถีบไปก็บ่พอ ตะไก่กามขาใหญ่สิหนักๆมันสิบินแห้งกว่า บินแห้งตีแรง ไปไป อย่างนี้ เหนื่อยทำตัวไว้ อันนี้ทำเหนื่อยทำตัวไปก่อน อ๋อ ยัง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 มาได้พร้อมมาได้พร้อม ที่หนาที่หนาค่อยว่ากัน ยังมาได้พร้อม แต่ก็พร้อมอยู่ดอก ให้มันเต็มที่กว่านี้แอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไปเอาชนะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เอาไป ก็พร้อมอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละพี่น้องตัวนี้ เอฟ เอฟซีเฮา อยากแบ่งก็แบ่งให้พี่น้องแบ่งกันเอาไปเลี้ยงบ่ได้บ่ได้บ่ได้กัก ใจเลี้ยงทำเนื้อทำโตพี่น้อง มันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเวลาอ่านพิมพ์เพิ่นบอกนะพี่น้อง ไก่ที่เอา สื่อไปไกลๆเนาะพี่น้องเนาะใส่รถใส่หยัง อย่าเพิ่งฟ้าว เช็คเด้อพี่น้องเด้อให้จักอาทิตย์หนึง ปล่อยให้มันนั่นอย่ามันแพ้อากาศเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหยังดอก ไกลไปทางไกลนี่มันสิแพ้อากาศ ให้มันพักตัวพักหยังจักอาทิตย์หนึงค่อยเช็คเด้อพี่น้องเด้อ มันค่อยสิได้ของดี ถ้าเฮาไป สองสาม มื้อเช็คบ่ได้ดอกมันไกลมันสิ เตะ มันสิผิดฟอร์มเด้อพี่น้องมันสิบ่คือเก่าเพราะว่าไกลมันเดินทางไกลมันเมื่อย ยังสิได้หลายให้มันได้จัก สองอาทิตย์อืมเลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้องทำทำตัวไป แบบนั้นล่ะมันสิเฮ็ดให้ไก่เฮามันสิได้ อันนี้ กลับฟื้นมาคือเก่าพี่น้องบางคนไป ก็บ่ได้ว่าหยังกันดอกพี่น้องบางคนไปก็สองมื้อสามมื้อ บางคนไปมื้อสองมื้อก็เช็คแล้วมันสิเตะบ่คือเก่าเลยพี่น้องไก่ ไก่แต่เดินทางไกลเนี่ยมันมันสิเปลี่ยนต่อ มันเมื่อยเนาะพี่น้องคือเฮาคนเฮาขึ้นรถขี่รถนี่แหละขี่รถๆไปเนี่ยก็เมื่อยได้บ่มีแฮง ก็เล่นก็ขา เพื่อนก็ไกลพี่น้อง เตาแดงสปริงพี่น้อง ตัวนี้ปากไปกินเขาอย่างเดียวพี่น้องตัวนี้ ลูกเพาะเด้อพี่น้องเด้อลูกเพาะ มันมีน้ำเขาน้ำเขาก็ว่าน้ำเขาพี่น้อง แต่ซื้อเขามากก็ว่าซื้อเขามาลูกเพาะก็ว่าลูกเพาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไป ไปตัวกันพี่น้อง เฮาคนตรงๆเฮาแบบให้แบบให้แบบบอกแบบความจริงใจพี่น้อง บอกว่าซื้อก็ซื้อลูกเพาะก็ว่าลูกเพาะ ตัวนี้เป็นลูกเพาะเด้อพี่น้องเด้อ ของน้องเพิ่นนี่พี่น้องนี่ของน้องตัวนี้ถ้าตัวนี้ผ่านไปสนใจก็แบ่งคือเก่าตัวหน่อยตัวนี้ นี่มาเหลี่ยมคือกัน ตายเดียวกันพี่น้องตัวนี้สิใหญ่เนี่ย แม่บ่ไข่ใหญ่ดอกพี่น้องแม่โลประมาณโล โลหกพี่น้องโลห้าโลหก ตัวแม่แต่ว่าให้ลูกใหญ่พี่น้อง พอพันธุ์ก็ต้องโครงสร้างดีนำแน่จังหน่อยลูกก็ใหญ่พี่น้อง นี่ของน้องพี่น้องเนี่ยตัวนี้ มึงได้พี่น้องของน้องก็ของอ้ายต่างกันบ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ยังได้ก็สิได้เยอะดอก ร้อยสอง ห้าพี่น้อง สี่สองห้า แต่ก็สิได้หลายกว่านั้นอยู่ดอกคง แต่ตัวนี้ได้สอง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 สาม แต่อายุก็สิได้อยู่สองสี่กับสองหากันล่ะพี่น้องตัวนี้มันบืนๆเพราะว่าไก่ ไก่มันจับสวย จับช่วงดิเอาง่ายๆไก่จับยาว ไก่จับยาว เอฟ ซี เฮาสนใจกับแบ่งคือเก่าพี่น้อง เฮาเลี้ยงเฮาเหนือตั้งตัวไว้คือเก่า อืมถ้าบ่ได้ไปใส่ก็ เอาออกเองเลยพี่น้อง เอาไปเช็คเองเลย แล้วตัวนี้บ่ผิดหวังพี่น้องตัวนี้ เองนะ ตัวนี้เป็นพม่าเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเนี่ย ตัวนี้สิเป็นหน้าข้างเด้อพี่น้องเด้อมีเหลี่ยมมีหน้าข้างดึงหน้าข้าง อะไรมันๆนี่ก็ มีเฮกันเลยพี่น้อง ได้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก็ได้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามสุ่มหน่อยๆน้ำแน่พี่น้อง